สวัสดีครับนี่คือรายการพระยืน Channel เหมือนเดิมนะครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าเกิดภัยธรรมชาติมากเกินไปนะครับ และ นี่ก็คือ ที่หนองน้อยนะครับที่พวกผม ได้พาพวกท่านผู้ชมมาดู เป็นอ่างเก็บน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอพระยืนมา แต่ปีนั้นนะที่ผ่านมาก็แล้งพอสมควรนะครับ ก็แล้งมากมากนะครับ และผ่านมาสิบสี่ปีแล้วที่อ่างเก็บน้ำ นี้ได้พัฒนาขึ้นครับผม ครับ หนองที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ก็คือหนองน้อยนะครับ และเป็นที่ มีปลาชุกชุมมากชาวบ้านก็พากัน ใช้เป็นที่ทำมาหากินเป็นแหล่งประมงสุดยอดเพราะมีปลาที่มี ตัวขนาดใหญ่ และมี จำนวนมาก ขนาดเท่าตัวคนก็ยังมีเลยนะครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกแต่ได้ยินเขาเล่ามาครับ แต่ก็พยายามสืบดูครับว่ามันจะมีจริงไหมขนาดใหญ่เท่านี้ครับผมและต่อมาอยู่ข้างหน้าผมนี้ก็คือ หนองใหญ่นะครับ นี่ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำชนิดหนึ่งที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอพระยืนของพวกเรามา ที่หนองใหญ่นี้จะมีปลามากกว่าที่หนองน้อยเพราะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเรียกว่าหนองใหญ่มันก็ต้องใหญ่สิครับ และมันจะมี ปลา บึกที่เขาเอามาจากแถวแม่น้ำโขงแต่เอามาเลี้ยงที่นี่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม และผมจะพา เที่ยวรอบบึงดูนะครับว่าหนองใหญ่มันใหญ่แค่ไหนนะครับขนาดไหนครับผม
ฉันไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนกัน เห็นเขาแย่งแข่งขัน ทำงานกันแทบตาย ก็อยากจะทำอะไรให้แค่พอดี แค่นอนมองฟ้าและเห็นดาวก็พอ เขาจะรีบ
ไปไหน เราก็ปล่อยเขาไป ขอแวะดูดอกไม้บานอยู่ริมข้างทาง หนึ่งสองสามสี่ I love you ก็ปล่อยวาง จะไปช้าช้าๆเพราะก็ถึงเหมือนกัน
มันอยากจะชิลมันอยากจะปลิวไปกับลม มันอยากจะลืมทุกๆเรื่องราวก็ปล่อยไป
ได้เจอทะเลได้อยู่กับเพลงและกับเธอ สุขอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาไกล ช้านิดนึงได้ไหม ขอให้ยังไว้เธอช้านิดนึงไม่ตาย ไปแบบ go slow
ใครอยากจะเราก็ให้เขาไปก่อนสิ จะทำตัวฮิปปี้ให้สุขีสักวัน
มันอยากจะชิลมันอยากจะปลิวไปกับลม มันอยากจะลืมทุกๆเรื่องราวก็ปล่อยไป ได้เจอทะเลได้อยู่กับเพลงแล้วก็เธอ สุขอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาไกล ฉันไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนกัน เห็นเขาแย่งแข่งขันทำงานกันแทบตาย ก็อยากจะทำอะไรให้แค่พอดี
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ผมพาไปดูสถานที่สำคัญ เช่นหนองพระยืน หนองใหญ่และหนองน้อยนะครับ ส่วนมากบริเวณที่หนองน้อยจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของวัยรุ่นครับ ส่วนมากจะมาสังสรรค์หรือมาปิกนิก ในเวลาและบรรยากาศที่อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ เขาจะพากันมาสังสรรค์ดื่มเหล้าขาวหรือดื่มเบียร์ครับ อย่างเช่นไอ้บี้ครับ ไอ้บี้สาดตายอย่างนี้ครับ มันมาคนเดียวมันก็มาครับ ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงครับ มันมาดื่มเหล้าขาวคนเดียวครับ ที่บริเวณนี้ครับ นี่ครับผมดูครับ นี่ครับ แต่ก่อนไม่มีต้นดอกรักนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนไม่มีความรักครับ เลยไม่มีดอกรักครับ แต่ก่อนครับผม และไอ้หน่องอย่างนี้ครับ ส่วนมากไอ้หน่องก็จะเป็นหัวหน้าเด็กๆ ก็พาลูกน้องแกมาครับ ส่วนมันจะดื่มเหล้าขาวเป็นจิตใจเป็นลักษณะเป็นอากินของมันเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้มันยังดื่มได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ และไอ้บี้ก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว ส่วนมากมันจะหันไปดื่มเบียร์ครับ มันถึงได้อ้วนลงพุงครับ <laughs> มันก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านธรรมดาของพวกเขาแหละครับ ครับ และผมขอจบรายงานคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ และคราวหน้าติดตามอีกนะครับว่าผมจะพาไปสถานที่ไหนอีกนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ